I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เผยผียังต้องขายก่อนเสริมทัพเพิ่มในตลาดซัมเมอร์ต่อให้ได้เจ้าของใหม่ก็ตาม เดอะเทเลกราฟรายงานว่าปีศาจแดง Manchester United จะต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมนะครับหากหวังจะเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ต่อให้ได้เจ้าของทีมคนใหม่ก็ตามเอริกเทนฮากต้องการเสริมขุมกำลังให้กับแมนยูไนเต็ดด้วยกองหน้าระดับท็อปรวมถึงเติมมิดฟิลด์เพิ่มอีกรายอย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าการเปลี่ยนเจ้าของทีมแทบไม่สร้างความแตกต่างให้กับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หากไม่มีรายได้จากการกลับไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการขายนักเตะส่วนเกินของทีมเขาอาจจะต้องเลือกว่าจะเสริมกองหน้าหรือมิดฟิลด์อันเป็นผลกระทบจากกฎทางด้านการเงินตัวใหม่ของยูฟ่าและเงิน307ล้านปอนด์ที่สโมสรยังคงติดค้างจากการจ่ายค่าตัวเป็นงวดงวดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์แบบไม่คาดคิดในฤดูกาลนี้หากพวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในสุดสัปดาห์นี้และต่อด้วยการปราบอาร์เซนอลในสัปดาห์ถัดไปอย่างไรก็ตามกฎการเงินโฉมใหม่ของยูฟ่าผนวกกับเงินค่าตัวนักเตะในส่วนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้จ่ายทำให้ความกดดันในการจบท็อปโฟร์นั้นมีมากยิ่งขึ้นรวมถึงอนาคตของนักเตะเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์ อารอนบาบิสซาก้าเฟสและดอนนี่ฟานเดเบกนะครับที่อาจจะต้องย้ายออกจากทีมเพื่อนำเงินไปลงทุนเพิ่มเติมการที่คริสเตียโนโรนัลโดอำลาจากทีมไปในช่วงปลายปีที่ผ่านมาทำให้พวกเขาลงเอยด้วยการยืมตัววาลแว็กฮอคด้วยเงินจำนวนไม่มากนักและไม่มีข้อผูกมัดในการซื้อขาดเพราะพวกเขาต้องคุมงบที่ทุ่มไปมากกว่า200ล้านปอนด์กับการเสริมทัพนักเตะ6รายในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและหากขาดแชมเปี้ยนลีกไปก็จะทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีภาระมากขึ้นกับการขายนักเตะให้ได้ราคาดีๆในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อที่เอริกเทนฮากจะได้เสริมทัพตามต้องการซึ่งพวกเขาแทบทำไม่ได้หลังหมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับขาดไม่ได้เจ้าป่าหาช่องโหว่เพื่อให้แฮนเดอร์สันได้ลงเฝ้าเสาเกมฉะผีนอตติงแฮมฟอเรสต์สโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพยายามอย่างสุดความสามารถนะครับเพื่อหาหนทางให้ดีนแฮนเดอร์สันสามารถลงเล่นในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แม้ความหวังจะค่อนข้างลิบหลี่ก็ตามผู้รักษาประตูชาวอังกฤษสวมบทฮีโร่ในศึกคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่เจ้าป่าเปิดบ้านกำชัยเหนือวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปได้ด้วยการโชว์ฟอร์มหนึบเซฟ2ประตูจากการดวลลูกจุดโทษอย่างไรก็ตามด้วยเงื่อนไขสัญญายืมตัวจากยูไนเต็ดส่งผลให้มือกาววัย 25 ปีแทบจะหมดสิทธิ์ลงเฝ้าเสาให้กับฟอเรสต์นะครับสำหรับการแข่งขันรอบต่อไปจากข้อบังคับที่ติดพันอยู่ในสัญญาจึงมีหนทางเดียวที่จะทำให้นายทวารเลือดผู้ดีสามารถลงช่วยต้นสังกัดปัจจุบันได้นั่นก็คือเขาต้องได้รับอนุญาตจากทีมปีศาจแดงเท่านั้นซึ่งนี่ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่พวกเขาไม่อาจยอมรับได้อย่างไรก็ตามฟอเรสต์ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งคือการเปลี่ยนสัญญายืมตัวให้เป็นแบบซื้อขาดเท่านั้นแต่ต้องได้รับการอนุมัติจากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งยิ่งไปกว่านั้นสตีฟคูเปอร์กุนซือวัย 43 ปี ได้กล่าวถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ว่า ผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ แต่ถ้ามีโอกาสหรือสามารถหาหนทางให้เขาลงเล่นได้ ก็เห็นได้ชัดว่านั่นเป็นสิ่งที่เราควรพิจารณาถึงความเป็นไปได้ ก่อนหน้านี้เคยมีกรณีที่เกิดขึ้นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศปี 2014 นะครับที่ทีโบกูตัวได้รับอนุญาตจากทางเชลซีให้ลงเฝ้าเสากับแอตเลติโกมาดริดได้ โดยในรายงานระบุไว้ว่านายด่านทีมชาติเบลเยียมจะสามารถลงเล่นให้กับทีมตาหมี ได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาจ่ายเงินก้อนโตให้กับสิงห์บลูทว่ากฎของคาราบาวคัพนั้นแตกต่างออกไป และคงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปว่าฟอเรสต์จะสามารถหาช่องโหว่ดังกล่าวได้หรือไม่ ทั้งนี้เฮนเดอร์สันโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ นับตั้งแต่ตบเท้าออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลนี้ ด้วยการลงสนามให้กับเจ้าป่าไปแล้วทั้งสิ้น 17 นัดนะครับ เก็บได้ถึง 5 คลีนชีทและเสียไป 31 ประตู ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ Here we go โรมาโนยืนยันแมนยูปิดดีลคว้าแว็กฮอกเรียบร้อยแล้ว นักข่าวดังคอนเฟิร์มแมนยูจัดการคว้าตัวแว็กฮอกกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เสริมแนวรุกแล้ว เหลือแค่รอชูเสื้อเปิดตัวเท่านั้น ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวที่แม่นยำเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะ ออกมายืนยันข้อมูลว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลคว้าแว็กฮอกกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เรียบร้อยแล้ว โดยเป็นการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เรียบร้อยแล้ว และตัวนักเตะจะเดินทางมาตรวจร่างกายก่อนเปิดตัวต่อไป ต่อประเด็นดังกล่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์นะครับได้ประโคมข่าวว่าแว็กฮอกอยากประเดิมสนามลงช่วยปีศาจแดงในเกมที่ดวลกับซิตี้นะครับว่าแว็กฮอกมีความกระตือรือร้นต้องการที่จะช่วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทำศึกกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างมากในวันเสาร์นี้ โดยเงื่อนไขคือเขาจะต้องตรวจร่างกายในวันนี้ทันทีนะครับเมื่อเดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์และลงทะเบียนนักเตะให้แล้วเสร็จภายในวันศุกร์เท่านั้น จึงจะสามารถลงประเดิมสนามได้
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the night falls.